สวัสดีครับมาดู ผลงานวันนี้นะครับ องค์แรกเป็นเหรียญ52หลังหนุมานนะครับเป็นเหรียญที่ ยอดนิยม ของย้อนยุคนะอันดับหนึ่งนะครับ52หลังหนุมาน เป็นเหรียญที่ทำให้คนรู้จักหลวงพ่อกวย ของวัตถุมงคลย้อนยุคนะครับรุ่นนี้ ตรงนี้พระสวยนะครับจมูกโด่ง ยันกันปืนเต็มนะผิวออกเป็น กระไหลเงินนะฮะเป็นผิวพายเงิน ออกเงางามออกขาวนะครับผิวพายเงิน หลังหนุมานนะฮะ ตรงนี้52น่าจะทำ วิธีสอนดูไปแล้วนะ ดูวงเดือนนะครับวงเดือน ที่ตัว ขอบนะฮะ พายเงินทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ออกขาวเลย เลี่ยมไม่ดีนะแต่ว่าพระสมบูรณ์นะนี่มีคราบกาว เข้ามาจากการที่เขาไม่ได้โป่งหลังนะแปะด้านหลังไปก็มี คราบกาวเข้ามานะครับไม่มีผลนะเพราะพระเป็นพระเนื้อโลหะนะครับไม่ใช่พระผง แกะออกก็ไม่มีคราบแล้วนะครับ ก็เอาไวๆนะเอา 17,000 บาทนะครับ 17,000 บาท เหรียญ52หลังหนุมานนะสวยแชมป์เลย ใครหาอยู่ก็ทักมานะครับ เหรียญอัลปาก้าหลังยันปี56นะครับ เนื้ออัลปาก้า สร้างน้อยนะครับสร้างน้อยเนื้ออัลปาก้ามีเนื้ออัลปาก้าเนื้อ ทองแดงนะครับอันนี้56หลังยันกระแสหลังยันกำลังมานะครับตอนนี้ น่าเก็บสะสมนะครับหลังยัน เนื้ออัลปาก้านะครับผิวน้ำทอง เอา 4,000 บาทนะครับ 4,000 บาทหายากจริงๆนะ ชั่วโมงนี้หลังยันแพงด้วยนะเอา 4,000 บาท สวยแชมป์56 56ผิวลายเสือนะครับ56หลังยันผิวลายเสือเนื้อทองแดงนะ จมูกโด่ง 100% นะครับยันติดผิว ออกลายเสือนะที่เขาชอบกันเลยนะแบบนี้ เอา 3,500 บาทนะครับ มีแต่พระสวยคุ้มราคาแน่นอนนะครับ เล่นของสวยไม่ผิดหวังนะครับองค์เดียวจบเลย 3,500 บาท หลวงปู่ทวดวัดไซนครสวรรค์นะครับปี06หน้าแก่นะครับหลวงปู่ทวดวัดไซนครสวรรค์ปี06ขายกัน ถึง 5-6 พันนะครับรุ่นนี้นะหน้าแก่เนี่ยหน้าหนุ่มนี่เป็นหมื่นนะครับ นี่หน้าแก่ วัดไซปี06หลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับ ออกนครสวรรค์ น่าใช้นะครับน่าใช้ ปี06เอา 3,500 บาทนะครับ 3,500 บาท เอาไปขึ้นคอได้เลยนะครับเลี่ยมใช้ได้เลย 3,500 บาท <coughs> หลวงปู่ทวด ปี08องค์นี้ ไม่รู้เรียกรุ่นอะไรนะ08ออก หลายรุ่นนะปี08เอา600 บาทแล้วกันนะ พระเก่าปีลึกนะฮะ ขุนแผนหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์นะครับ เนื้อผงพุทธคุณ รอบที่แล้วก็ที่เดียวกันนะบ้านเดียวกันเลยเนี่ยรอบที่แล้วแย่งกันเลยนะอันนี้ก็เอา600 บาทแล้วกัน600 บาทใครปิดก่อนก็ให้ไปนะ ขุนแผนหลวงปู่เทียน เหรียญหลวงพ่อเกษมวัดพับพา นนทบุรีนะครับอันนี้เป็นผิวหิ้ง พระไม่ได้ใช้นะ พระผิวหิ้ง หลวงพ่อเกษมออกวัดพับพา นนทบุรีนะครับ เอาไวๆนะเอา 1,200 บาทนะครับ 1,200 บาท นิยมนะครับวัดพับพลา ปี17นะครับ พระผิวหิ้งพระสวยนะ เอา 1,200 บาทหลวงพ่อเกษม เหรียญพระพุทธ วัดหนองอีดุกนะครับวัดพระพุทธวัดหนองอีดุก หลวงพ่อกวยเสกนะครับเหรียญปี15นะ15หลวง เหรียญพระพุทธ เขาเรียกกันว่าเหรียญวัดหนองอีดุกนะครับ เหรียญวัดหนองอีดุก เป็นผิว ทองแดงกระไหลนาคนะครับ องค์นี้สวยแชมป์เลยผิว เดิมๆเลยนะสวย เม็ดประสกเด้งๆเลยนะฮะ ผิวไฟตามซอกนี่ชัดเลยองค์นี้ ส่งประกวดได้เลยนะครับเอา 1,800 บาท พระพุทธ วัดหนองอีดุกนะเหรียญหนองอีดุก 1,800 บาท เหรียญเดิมบางปี62กตัญญูเดิมบางปี62ย้อนยุคนะครับปี62เลขโค้ด5576 5576เป็นเนื้อ กระไหลนาคนะครับทองแดงกระไหลนาค พร้อมเลี่ยมกันน้ำเอา700 บาทราคาเดิมนะ700 บาท เหรียญหลวงปู่ทวดปี06วัด เอี่ยมวรนุชนะครับหลวงปู่ทวดปี06วัดเอี่ยมวรนุช หลวงปู่ทวด ปี06นะครับ ศึกเนี่ยสภาพศึก 70% เขาก็ขายกันพันกว่าอยู่แล้วนะ อันนี้สภาพน่าจะ80ได้นะ 80% ด้านหลังนี่ชัด คมชัดเลยนะ C06 อันนี้เอาไป1,100แล้วกันนะเอาไว้เอา1,100 บาท เหรียญย้อนยุครุ่นแรกหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องนะครับหลวงปู่โต๊ะ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับปลุกเสกนะรุ่นนี้ มีประสบการณ์สูงนะครับ หลวงพ่อแช่ม เหรียญย้อนยุครุ่นแรกหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องนะ พระเก่าแล้วจะต้องมีร่องรอยการ ผ่านประสบการณ์มาน้อยองค์นะที่จะสวยนะ อันนี้เอาไวๆนะเอา1,000แล้วกันเอา1,000นะ สุดยอดหายากด้วยนะครับ ประสบการณ์สูงพิธีใหญ่ สนใจก็ทักไลน์มานะครับ ID Line ACALLVETE นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ